สวัสดีครับ นี่คือ flooky channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหลังเกมการแข่งขันคู่ระหว่างเชลซีที่พบกับเปแอสเชในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนัดชิงชนะเลิศนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ผมว่าทุกคนก็คงคิดไม่ต่างกับผมว่าเปแอสเชยังไงก็นอนมาแน่ๆนะครับเชลซีอาจจะเน้นเกมรับแล้วรอสวนกลับแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับ กลายเป็นว่าหักปากกาเซียนแล้ววันนี้พาดหัวข่าวในสื่อแต่ละสำนักเนี่ยเป็นรูปของโคพาลเมอร์คนนี้มาร่างทองได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ แต่มันมีที่มาที่ไปว่าทำไมโคพาลเมอร์ถึงอยู่ในตำแหน่งที่ถูกที่ถูกเวลาและฟอร์มอันร้อนแรงในเกมนี้ เดี๋ยวไล่ฟังในเกมนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องราวของรายละเอียดแท็กติกกันเกิดขึ้นนะครับ นัดนี้เป็นการแข่งขันที่สนาม MetLife Stadium นะครับ ความจุเนี่ยที่คนเข้าไปดูในสนาม ถือเป็นสถิติของการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกเลย คือมีคนเข้าไปดูเยอะสุดที่แมตช์ชิงชนะเลิศเนี่ยแปดมา แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่บนแผ่นดินของอเมริกาด้วยครับโดนัลด์ทรัมป์ก็ไปจานนี่ฟานิโนก็ไปเหมือนกันนะครับแล้วก็มี half time show ด้วยคล้ายๆกับอเมริกันเกมแหละครับมีการประกาศก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันอะไรทำนองนี้ถ้าดูอเมริกันฟุตบอลแล้วมาดูเกมการแข่งขันนัดชิงของฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับอ่ะสิบเอ็ด คนแรกของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรกันบ้างที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะอยากจะให้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับว่า สิบเอ็ด คนแรกของทั้งสองทีมเนี่ย เราเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติแล้วมันจะนำมาซึ่งแท็กติกที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่เปแอสเชกันก่อนนะครับก็ส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับท่านผู้ชมครับก็ดอนนารุม่าเฝ้าเสานะครับแผงหลังสี่คนเนี่ยเป็นนูโน่เมนเดสครับแล้วก็ลูคัสเบราโดนะครับแล้วก็มาควินยอสนะเป็นเซนเตอร์นะครับส่วนแบ็คขวาเป็นฮากิมี่เหมือนเดิมนะครับส่วนแดนกลางขาดไม่ได้ครับฟาเบียนรุยส์ครับวิตินยาแล้วก็จอห์นเนเวสนะครับขณะที่สามตัวบนนะครับเหมือนเดิมครับควิชาควารัสเคเลียอุสมาเดเบเล่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ทางขวาเป็นดูเอนะครับนี่คือผมมองว่านี่คือชุดที่ยอดเยี่ยมมากๆของ เปแอสเช นะครับแดนกลางได้ผู้เล่น จัดเต็มแดนบนคือสามกองหน้าก็ผู้เล่นกำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้เพิ่งชนะทางฝั่งของเรอัลมาดริดมาได้ด้วยนะครับชนิดที่ว่ามาดริดเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับ ลูกทีมของลุยส์เอเร่กำลังมั่นอกมั่นใจแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีทีมไหนหยุดเขาได้ในซีซั่นนี้หรือในปีนี้เลยก็ว่าได้ แต่เชลซีเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวจริงเชลซีครับ เชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โรเบิร์ตซานเชสเฝ้าเสาแผงหลังสี่คนมาโกกุเรย่าซ้ายไม่เป็นไร โควิลจับคู่กับชาโลบาเป็นเซนเตอร์นะครับส่วนแบ็คขวา เป็นมาโลกุสโตครับแทนที่ของริสเจมครับ แล้วขยับริสเจมขึ้นไปอยู่เป็นกลางรับคู่กับมอยเซสไคเซโด เฮ้ยเออถ้าเกิดดูในพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยก็คงจะแบบเออไม่เป็นไรหรอกมันก็ คงจะเป็นแท็กติกและวิธีการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือจำดีๆนะครับลิสเจมส์จับคู่กับมอยเซสไกเซโดสามแนวรุกครับโคพาเมอร์ขยับไปอยู่ด้านขวาแล้วดันเอนโซขึ้นมาเป็น attack midfield นะครับส่วนซ้ายเป็นเปโดเนโตเหมือนเดิมหน้าเป้าเลือกจอเปโดนั่นถูกแล้วนะครับแต่ที่แท็กติกวิธีการการเล่นของเชลซีตั้งแต่เปิดเกมมาของมาเลสกาน่าสนใจตรงที่ว่าปกติถ้าเราเห็นเปเชในการเจอคู่แข่งเนี่ยเขาจะต้องเป็นฝ่ายบีบกดดัน pressing แล้วอาศัยความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ตัดเกมเร็วในสามเกมรุกแดนบนของเขาในการทำประตูที่ยอดเยี่ยมและเฉียบคมถูกไหมครับแต่การเจอกับเชลซีมีใครคิดว่าเชลซีจะมาอุดบ้างผมถามเพื่อนๆที่ดูในคอมเมนต์มีใครคิดว่าเชลซีจะมาอุดบ้างเออผมคิดเหมือนกันว่า ไม่ได้อุดหรอกแต่คือโดนเปเชกดอ่ะนะไม่ใช่ครับเปิดเกมมา กลายเป็นเชลซี pressing ใส่ทางฝั่งของเปเชแล้วเปเชไปไม่เป็นเลยนะครับแล้ว pressing ได้ดีด้วยครับบีบไม่ให้แดนกลางของเปเชเล่นง่ายเพราะถ้าแดนกลางมีพื้นที่มีโอกาสแล้วเขาทำได้แน่นอนนะครับการจ่ายบอลของเขาการโฮเกมหรือแม้กระทั่งการคุมจังหวะของแดนกลางเปเชอันตรายมากส่วนสามตัวรุกของเปเชก็อันตรายเช่นเดียวกันมาเลสกาบอกยังบอกหลังเกมเลยว่าถ้าคุณเปิดพื้นที่เปเช คุณรอตายอย่างเดียวคุณรอเขาฆ่าอย่างเดียวเพราะนั้นแท็กติกของมาเลสกาคือคุณต้อง pressing ไม่ให้เปเชมีเวลาแม้จะตัดสินใจ คือเข้าถึงตัวปึ่ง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 เลยนะครับแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เปเชก็พยายาม pressing ใส่เหมือนกันนะครับมาเลสกาแก้แผนมาดีมาก เขาเลือกวิธีการแก้ press โดยใช้โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยแหละตัวสุดท้าย แล้วท้ายสุด แก้ press แล้วสามแดนบนหรือตัวบนวิ่งเอาบอลวิ่งไปคุณโยนบอลมาแม่นๆเดี๋ยววิ่งไปเอาบอลนะครับแล้วได้ผลด้วย การแก้ pressing ของเปเช เอ่อการแก้ pressing ของเชลซีได้ผลด้วยนะครับคือมันเป็นอะไรที่น่าสนใจตรงที่ว่ามาเลสกาตั้งเกมสู้แล้ววางแท็กติกสู้หนามยอกเอาหนามบ่งครับ แล้วได้ประตูเนี่ยสองประตูจากโคพาเมอร์ สองประตูจากโคพาเมอร์แล้วโคพาเมอร์ assist ให้จอเปโดไปอีกหนึ่งประตูรวมไปเสร็จแล้วครึ่งแรกล่อไป สามศูนย์ ครับ พอครึ่งแรกล่อไป สามศูนย์ เนี่ยเล่นสบายแล้วเล่นไม่ต้องอยู่ในภายใต้ความกดดันแล้วสำหรับเชลซีนะฮะ ที่ผมจะบอกตรงนี้ก็คือว่า เอ่อตำแหน่งของโคพาเมอร์เนี่ยที่เขาไปยืนทางขวาเนี่ยมันคล้ายๆกับตำแหน่งที่เขา เอ่อเรียกว่าแจ้งเกิดได้ไหมเพื่อนๆตอนที่อยู่กับปอเชติโน่นะฮะเราก็เล่นได้ดีด้วยเทพเลยหลังจากนั้นอ่ะเออฤดูกาลที่ผ่านมาจะมีช่วงเวลาที่แบบโคตรยากลำบากเลยของโคพาเมอร์เนี่ยนะครับ แล้วก็โคพาเมอร์เขาก็ยอมรับว่าเขามีปัญหาทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ฟอร์มเขาตกลงไปแต่เขามาดีตอนคอนเฟอเรนซ์คอนเฟอเรนซ์ลีกว่าเขาดีมากนะครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้เขาจับยืนมาทางขวาทางมาทางขวา แล้วคุณดูวิธีการเคลื่อนที่ในการเล่นเกมรุก ที่เจอกับเปเชนะ อันเนี้ยเป็น map ที่ต้องบอกว่าจอเปโดเนี่ยจะขยับไปทางฝั่งฝั่งขวาพร้อมๆกับเขาโคพาเมอร์ไปสองคนแบบนี้ แล้ว เชลซีเลือกจะเจาะแนวรับทางฝั่งซ้ายของเปแอสเชนั่นคือนูโน่เมนเดส ไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดไม่ให้ขึ้นมาได้เลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยวิธีการของมาเซก้ามันแบบ Amazing มากแล้วลิสเกมมันเล่นดีด้วย เออลิสเกมมาเล่นตัวกลางอ่ะแล้วเล่นดีด้วยอ่ะมันเหลือเชื่อแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วก็ได้รางวัลถุงมือทองคำไปด้วยนั่นคือโรเบิร์ตซานเชสครับ ไม่ว่าจะเป็นเดมเบเล่นะ ใครอีกอะ ควาลัสเคเลียยิงก็ไม่เข้ายิงยังไงก็ไม่เข้าโอกาส คือจะใช้คำว่า ฟอร์มร่างทองจริงๆอะ โคพาเมอร์โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยหัวใจสำคัญเลย แล้วออกบอลก็ดีเซฟเมื่อการแข่งขันที่ผ่านมาเซฟไปหกครั้งนะครับสำหรับในรายของโรเบิร์ตซานเชส ซึ่งไม่สามารถให้เปเชยิงผ่านประตูไปได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ โอ้นี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับทีนี้ไปดูเงินรางวัลกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นเงินรางวัลรวมทั้งหมดเนี่ยอันนี้หน่วยเป็นปอนด์นะเพราะเอามาจาก บี บี ซี นะครับเงินรางวัลที่เชลซีจะได้รับกับการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับแชมป์นะฮะอันนี้คร่าวๆนะครับก็ประมาณแปดสิบสี่ล้านปอนด์หรือถ้าเป็นล้านเอ่อถ้าเป็นดอลลาร์สหรัฐเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐได้ส่วน เปแอสเช ก็รองแชมป์นะครับได้ไป เจ็ดสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์มาดริดนะครับได้ไป หกสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ฟลูเมเนนเซ่นะครับได้ไป ห้าสิบจุดสี่ ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์มากๆของการแข่งขันรายการนี้ที่เข้ามาได้นะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิก สี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเงินรางวัลนะครับที่ได้มาจาก The Swiss Ramble นะครับซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับเหมือนเว็บสถาบันการเงินของฟุตบอลอะไรทำนองนี้นะครับของ บี บี ซี เขาเอามาแล้วก็ช่องทางซอสก็มาจากฟีฟ่าเหมือนกันนะครับอ่ะก็เชลซีรับไปหน่อๆนะครับก็คือประมาณร้อยกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐได้นะครับถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบในการเสริมทีมซัมเมอร์นี้ของเชลซีเนี่ยใช้งบประมาณในการเสริมทีมไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านปอนด์นะครับในการเสริมทีมนะเท่ากับว่าเขาได้ค่าตัวของเลียมดีแลบแล้วก็จอเบโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าคุ้มจริงๆมันคือจอเบโดเลยคือสุดยอดมากๆรู้สึกจะเป็นตัวจริงสองนัดแล้วก็สำรองหนึ่งนัดนะสำรองหนึ่งนัดก็ ฤดูกาลหน้าเชลซี ก็น่ากลัวมากๆด้วยวิธีการ ผมว่าแฟนเชลซีคงจะแบบย้อนกลับไปในซีซั่นที่แล้วว่าแบบมาเรสกาวางแผนอะไรวะคิดอะไรอยู่วะถึงได้แบบจับคนนั้นมาลองตำแหน่งนี้จับคนนี้มาลองตำแหน่งนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิด ผลในเกมที่มันเกิดขึ้นนะแต่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยหรือว่าเกมในลีกเนี่ยมันมันคือการรักษามาตรฐานมันคือการ ทำให้ผลงานของคุณเนี่ยเป็นเป็นที่แบบ คงที่ที่สุดอ่ะคุณถึงจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือไปนะครับแต่คุณจะตัดชื่อเชลซีออกจากสารระบบไม่ได้เลยนะครับและสำคัญไปกว่านั้นเนี่ยที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือว่า เชลซีฤดูกาลที่กำลังจะถึงเนี่ยเขาจะให้นักเตะได้พักสามสัปดาห์มาเรสกาออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าเขาจะให้นักเตะพักสามสัปดาห์ก่อนที่จะมีเกม pre-season นะครับก็ควรจะต้องได้พักแหละครับถ้าฟอร์มขนาดนี้ก็ต้องให้นักเตะได้พักผ่อนกันหน่อยนะครับส่วนเรื่องของ สภาพทีมเนี่ยก็แน่นอนแหละครับว่า ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรสำหรับเชลซีนะครับที่น่าเป็นห่วงเนี่ยหลุยส์เอลิเก้มากกว่า ตั้งแต่ จบเกม คือก็มีประเด็นมามากมายว่าหลุยส์เอลิเก้ไปทำอะไรวะทำไมมันถึงเป็นภาพที่น่าเกลียดมาก ที่บอกว่าน่าเกลียดสื่อต่างประเทศเขาเขา เขาว่าทำนองนี้เลยนะครับจากภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะอ่ะจะว่าไปก็คือเรื่องของหลุยส์เอลิเก้ที่ไปจังหวะเหมือนไปบีบคอไปตบหน้าโจอาเปโดแล้วคุณเป็นกุนซืออ่ะคุณคุณจะต้องมีวุฒิภาวะมากกว่านักเตะในสนามหรือเปล่านะ คือกุนซือไปเปิดแบบนั้นเนี่ยโค้ชไปเปิดแบบนั้นนักเตะก็ตามเนี่ยกูกูกูเข้าไปเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบภาพที่มันไม่ไม่ได้สวยงามเลยในเกมนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับหลายคนก็มองแบบนั้นเนี่ยนะฮะหลุยส์เอริเก้ เปิดใจเรื่องนี้นะเขาบอกว่าไอ้จังหวะที่มันเกิดขึ้นที่ที่ได้เห็นที่เจอกับโจอาเปโดแล้วเหมือนทำท่าเขาไปบีบคอหรือไปเริ่มก่อนเนี่ย เขาบอกจังหวะนั้นเนี่ยเขากำลังจะไปห้าม เพราะว่าคู่กรณีมันคือลูกทีมเขา แต่จังหวะที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ไปห้ามหรือไปบวกต่อหรือยังไงนะครับ อ่ะก็เป็นคำชี้แจงของหลุยส์เอริเก้นะว่าเขาตั้งใจจะไปห้ามนะครับ เดี๋ยวต้องดูบทลงโทษนะครับยังไงก็ตามมีบทลงโทษแน่ๆสำหรับหลุยส์เอริเก้ในการกระทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นนะครับฝากด้วยแล้วกันครับเชลซียอดเยี่ยม โหจะใช้คำว่าแบบเฮ้ยมันสุดยอด แล้วผมใช้คำว่าเชลซีเป็นแชมป์ที่สง่างามด้วย กับการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย เท่ากับว่าเขาได้มาทุกแชมป์แล้วนะ เขาได้มาทุกแชมป์แล้วนะเชลซีอ่ะนะครับ ก็ มีคนอันนี้แต่นิดนึงก่อนจะไปปิดคลิปในรายการกันแล้วกันนะมีคนไปวิจารณ์ว่าท็อดโบลี่ใช้เงินมหาศาล ใน การเทคโอเวอร์ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะจนตอนนี้ไม่มีใครไปว่าท็อดโบลี่เลยเขาบอกคุ้มค่าปรบมือทุกตัว ที่เคยบอกไปในคลิปแล้วบอกว่า ไอ้ไอ้เวลาที่จะซื้อแพงไม่แพงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แบบจำนวนเงินนะมันอยู่ที่ว่าคุณซื้อคนคนนั้นมาแล้วเนี่ยมันใช้ประสิทธิภาพของเขาในการช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนณวันนี้มันเห็นผลแล้วว่ายุคใหม่ของเชลซีมันกำลังไปได้สวยครับก็หวังว่าฤดูกาลหน้านะครับ ก็อีกไม่กี่เดือนละเชลซีจะเป็นหนึ่งทีมที่อันตรายมากๆนะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับนี่คือบทของ flooky channel ครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ